น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยชื่นใจจากธรรมชาติ
พี่สาวครับ
พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับจำน้องชายคนนี้ได้ก่อน <laughs> เอาซะเพลินเลยวันนี้แจ็คอะไรนะจะพาไปชิมอะไรในเมืองเชียงใหม่ไปดูกันนะครับจะได้ไม่ได้ก็บอกมา ลาลา
หนุ่มแล้วครับ
ปองยองวะตะปองยองฮะตะ
โอ้ยพี่แจ๊คเมื่อไหร่จะถึงร้านสักทีเนี่ยเข้าซอยมาตั้งหลายซอยแล้วนะ
โอ้ยงอแงจริงๆเลยนะ
มันร้อนมันร้อนนะหิวก็หิวร้อนก็ร้อน
ก็บอกว่าจะพาเข้าซอยพาเข้าซอยก็ต้องวอร์มด้วยการเข้าซอยหลายๆซอยก่อนไง
โอ้โหจะเป็นลมอยู่เนาะเนี่ย
โอ้จะเป็นลมเหรอไม่เป็นไรถ้าน้องเป็นลมพี่จะเป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ คอยกันลมไม่ให้ไปไหนฮะ
ไปกินเถอะค่ะ
เข้าเรื่องใช่ไหม
เข้าเรื่องเถอะ
มาเชียงใหม่ทั้งที ทุกร้านหลายร้านเนี่ยก็มีข้าวซอยขายแต่หนูรู้ไหมคะข้าวซอยเชียงใหม่เนี่ย มีอยู่ร้านหนึ่ง ขายข้าวซอยเป็นหลักจนชื่อว่าข้าวซอยนิมมานที่นี่อยู่ที่นิมมานเหมินซอยเจ็ดเด็ดที่สุดก็เรื่องข้าวซอยนี่แหละอ่า
เข้าอีกแล้วเนาะ
พร้อมจะเข้าไปยัง
พร้อมเลยค่ะ
เอาไปเข้าซอย
แล้วไปโดนที่บ้านแฟนมาก็เลย
โดนอะไรคะ
ไปโดนที่บ้านแฟน
กับข้าว
น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยชื่นใจจากธรรมชาติ สมาร์ทโฟนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ดี แท็ก
มาถึงที่นี่เข้าซอยก็ขอย้ำก่อนเลยว่ามิใช่การเข้าซอยไปแต่อย่างใดหลายคนเข้าใจแบบนี้
ค่ะ
จนกลายเป็นมุกในหนังไง
อ๋อ
เคยดูป่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
บุญชู
ไอ้ยะ
บุญชูเนี่ยเป็นเรื่องว่าด้วยเพื่อนก็กลุ่มนักศึกษาที่เป็นมหาลัยจนเรื่องเขาพัฒนาเพราะเขามีหลายภาคมาก
ใช่
จนพัฒนามาเป็นแบบจบแล้วมาถึงรุ่นลูก ภาคที่เป็นมุกข้าวซอยเป็นบุญชูเจ็ด อ่าเรื่องก็คือไปกลุ่มกวนบุญชูเนี่ยเขาไปกินข้าวกันที่ร้านพี่ป๋องปากหมา
พี่ป๋องปากหมา
ชื่อพี่ป๋องปากหมา
โอ้ยน่ากินแล้วเขาปากหมาจริงไหม
อ้าวก็เนี่ยมาถึงปั๊บไอ้นี่ก็สั่งเลย มีกะเพราไก่ไหมมีไม่เอา มีเส้นเล็กแห้งไหมมีไม่เอา เราก็จะสั่งเงี้ยจนมาถึงมีข้าวซอยไหมอย่างงี้ข้าวซอย ข้าวซอยกูก็มี อ่างั้นเอาข้าวซอย
มึงสั่งอะไร
ข้าวซอย มีเปล่า
ถ้ามึงสั่งกูเคยไม่มีเหรอ
ข้าวซอยห่อนะ
มึงจะกินจริงหรือเปล่า
ไม่จริงที่กูจะสั่งนะ
สั่งก็ได้เลยเข้าซอยเว้ย มึงจะเข้าซอยไหนนะมึงบอกมันไปเลยไป มันสั่งข้าวซอยห่อมึงก็ห่อให้มันหน่อยก็แล้วกันไป
ร้านนี้ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วว่าเน้นหนักไปที่ข้าวซอยเพราะที่นี่ชื่อว่า
ข้าวซอยนิมมาน
ถั่วต้มนะครับนี่และข้าวซอยนิมมานร้านนี้ ไฮไลท์ของเขาอยู่ที่ท็อปปิ้งข้าวซอยที่เลือกได้เยอะมาก
เฮ้ยมีท็อปปิ้งด้วยอ่ะ
เคยมากินเคยมากินเอาล่ะเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับข้าวซอยชุดใหญ่ดีกว่า ส่วนนี้เดี๋ยวพี่เข้าไปดูในร้านนิดนึง
เข้าซอยไปในร้าน
อ่าในร้านไม่มี
เข้าร้านไปดูซอย
เข้าไม่เข้าไปดูซอยแล้วเข้าไปดูเจ้าของร้านนิดนึง
โอเค
เดี๋ยวจัดมา
ได้ข่าวว่าเจ้าของร้านสวยมากที่นี่
ได้เลยหนูนั่งรอนี้
ค่ะ
นั่งรอนะ
โอ้ย
เกือบล่วงเลยเดี๋ยวมา นี่ไงต้องพามาเจอกับตัวเพราะว่าเจ้าของร้านขนาด
ขนาด
น่าฮักขนาดนี่ อย่าชมเขาเยอะมีคนชมเขาเยอะนี่นี่พามาพร้อมกับเมนูทีเด็ดของร้านนี้เลยข้าวซอยนิมมานก่อนอื่นต้องเท้าฟาร์มก่อนหนูเป็นคนสวยเป็นคนหนาฮักทำไมมาทำร้านข้าวซอยได้ล่ะแจ๊
อ๋อก็คือว่า เมื่อก่อนทำงานที่กรุงเทพค่ะแล้วก็มีแฟนเป็นคนเชียงใหม่
ไม่ใช่คนเชียงใหม่โดยกำเนิด
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นคนกรุงเทพ
ไม่ใช่เหมือนกัน
มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
ทำไมหนูต้องมาตัด
ก็พี่เขาบอกว่า
ที่แบบนี้ด้วย
เขาพูดเองว่าเขามีแฟน
ก็มีแฟนแล้วก็มีแฟนไปดิ
อ่ะก็พูดเลย
ไม่ได้จีบแฟนเขานี่
ต่อไหมคะ
ต่อ
ค่ะ
ทำไมถึงลงหลักปักฐานทำเป็นร้านอาหารโดยเฉพาะมาเลือกเอาข้าวซอย
คุณป้าของแฟนเป็นแม่ครัวที่เขามีประสบการณ์แบบ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วก็ชอบทานอาหารเหนือด้วยทานที่อื่นไม่อร่อย แล้วไปโดนที่บ้านแฟนมาก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนอะไรคะ
ไปโดนที่บ้านแฟน
อาหารกับข้าว
เอากับข้าว
ไปชิมไป
ตกหลุมรักอาหาร
ใช่
แล้ววันนี้ล่ะอยากแนะนำเมนูอะไร
วันนี้เอาเริ่มต้นที่อาหารเหนือก่อนดีไหม
ได้
เนาะอาหารเหนือนะคะที่ ถ้าลูกค้าทุกคนมาเนี่ยก็จะต้องสั่งก็คือเป็นชุดออเดิร์ฟ ก็คือจะเป็นน้ำพริกเลือกได้อย่างหนึ่งใส่เข้าไปข้างในก็เป็นน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องน้ำพริกเห็ดแต่วันนี้ที่เอามาคือน้ำพริกหนุ่ม
อืม
ที่ร้านทำเองนะคะ
เหมาะมากเลยเหมาะคนหนุ่มๆอย่างพวกเรามากเลย
น้ำพริกอร่อยมากเลยอ่ะพี่แบบ เผ็ดกับกำลังดีอ่ะแล้วก็รสชาติแบบกลมกล่อมมากเลยจริงๆต่างจากที่หนูเคยกินที่กรุงเทพนะ
อ่ะต่อมา
ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ก่อนละกันข้าวซอยไก่ก็จะเป็น original เลย มาเชียงใหม่มีแทบทุกร้านข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่นี่มีทุกร้าน
ใช่
ถ้าไปเข้าไปร้านไหนแล้วไม่มีข้าวซอยไก่เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เชียงใหม่
มันผิดมันผิดประเพณีป่าวะเออเลือกน่องด้วยตัวเองด้วย
นั่น
เวลาไปเลือกเนี่ยให้ไก่เนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำเดินเหมือนนางงามเลย
อันนี้คือพูดพูดจริงๆว่าเลือกต้องเป็นไก่น่องซ้าย
ฮะ เอ้
น่องซ้ายเท่านั้นด้วยเห
ย
แต่
รอคะ
เอาแต่นี่คือเหมือนว่าสนิทกับ
ทำไม
พูดจริงๆ
แม่ค้านะจริงๆเขาบอกว่าอันนี้คือมันตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะอันนี้ไม่ได้พูดพูดเองนะเขาบอกว่าน่องซ้ายจะมีเนื้อนุ่มกว่า
ค่ะ
จริงๆพูดจริงไม่ไม่ได้โกหก
อ่ะต่อมา
ก็นี่เป็นข้าวซอยหมูทอดค่ะ
ต้องเลือกไหม
จะเป็น ไม่
หมูตัวเมียหรือหมูตัวผู้อะไรมี
ต้องเลือกอีกไหม
ไม่ใช่
ไหมคะ
คืออันนี้นะไปไม่เป็นเลย
นั่น
เป็นหมูสันคอค่ะหมูสันคอธรรมดาที่ต้องใช้สันคอเพราะว่าเอาเวลามาทอดเนี่ยมันจะนิ่ม
อืม
มันจะนิ่มกว่าสันนอกสันในอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีมันติดนิดนึง
Miami equals black mask, black gloves with a little bit of rope to tie. I flipped it. Black suits, white shirts, black glasses with a matching
เฮ้ยพี่แต่มันมันนุ่มมันมีมันมันอะ
อืม
คือแบบมันหมูมันไม่แข็งบางบางที่เขาจะแบบหมูมันแข็งเนาะ
เอาล่ะมาถึงแบบนี้ทันทีครัวตัวเอ็มของเรามาเยือนข้าวซอยนิมมานครับชิมแล้วเยี่ยมจริงๆ
ใช่เลย
ขอมอบประกาศนียบัตรนี่นะครับประกาศนียบัตรจากครัวตัวเอ็มมอบให้ สุดท้ายครับฝากร้านนิดนึงดีกว่านะครับข้าวซอยนิมมานเราเปิดกี่โมงปีโมงอยู่ตรงไหนเปิดวันไหนบ้างอะไรยังไง
ก็นะคะร้านข้าวซอยนิมมานเปิดทุกวันค่ะ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
มีแฟนเพจอินสตาแกรมอะไรอย่างงี้ไหม
มีค่ะอันนี้คือส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าของร้าน
อ่าเอาของร้านก่อน
โอเค
อ่าส่วนตัวนั้นก็อยากได้
ของร้านนะคะก็ search เข้าไปใน Facebook เลยค่ะชื่อข้าวซอยนิมมานเลยค่ะก็จะขึ้นมาใน Facebook
และแน่นอนครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับกับน้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยชื่นใจจากธรรมชาตินะครับแน่นอนวันนี้เวลาของเราสามคนหมดแล้วนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจะจากกันไปขอบอกว่า สวัสดีครับคุณครูโอ้โหจะว่าไปแล้วนะครับใกล้จะถึงวันครูแล้วจู่ๆเนี่ยผมก็นึกถึงคุณครูคนโปรดสมัยประถมผมขึ้นมาครับไม่ได้การแล้วนะครับต้องหาของขวัญไปมอบให้ท่านสักหน่อยครับเป็นสมาร์ทโฟนก็ดีจะได้โทรหากันบ่อยๆและยิ่งตอนนี้ ดี แท็ก รักนะ Half โปรโมชั่น Half Half จาก ดี แท็ก ที่จัดสมาร์ทโฟน Half Price ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้โอ้โหไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปัจจุบันเปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมหรือเปลี่ยนจากเติมเงินมาเป็นรายเดือนก็รับไปเลยแบบ half half ทั้ง โจอี้ฟิต สี่จุดศูนย์ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น โนเกียลูเมีย ห้าสามศูนย์ เพียง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ห้า บาท Joey Fit Selfie สี่จุดศูนย์ เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท Samsung Galaxy S Duo สอง ครับ เพียงแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท รวมถึง Samsung Galaxy Grand ทู เพียง หกพันเก้าร้อย บาท และยังมีสมาร์ทโฟนอีกเพียบ ที่มาลดราคาแบบ half half เพียงซื้อสมาร์ทโฟนจาก ดี แท็ก พร้อมสมัครแพ็กเกจและชำระค่าบริการล่วงหน้าครับ ก็รับไปเลยครับสมาร์ทโฟนในราคา half half กันได้เลย พร้อมผ่อนสบายๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานอาจสูงสุดถึง ยี่สิบ เดือน ถึงลดราคาแต่รักไม่ลดนะ half วันนี้ครับที่ศูนย์บริการ ดี แท็ก ทั่วประเทศ half ผมกวนตีนมากๆระวังนะครับ
หนูไม่ได้กวนตีนซะหน่อย
หนูไม่เคยกวนตีนเลยสวยๆ
สวยๆ
ถามจริงๆ
จริง
เมื่อกี้มาถึงยังมุกข้าวซอยข้างหน้าอยู่ แต่ข้าวซอยนิมมานเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เคยมา
ทำจริงจริงๆนะเนี่ยอ๋อมากับรายการหนึ่งใช่ไหม
มากับอีกแล้ว บอกเขาอย่างนี้สิเอาบอกแค่ว่าเคยมาแล้วตั้งแต่เริ่มรายการมายังไม่ได้ถามชื่อเลย
ว่าจะให้ไลน์ไปบอก ไม่ใช่